อัปเดตล่าสุดหมิงโดน buff เป็น support ที่เข้ามาแล้วไม่ค่อยมีคนจะเล่นเลย ล่าสุดนะคะ จี เอ็ม มีการปรับสมดุลฮีโร่เข้าเซิร์ฟไทยจำนวน หก ตัวปรับสมดุลอะไรบ้างเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมค่ะ
Okay.
อย่างแรกหมิงโดน buff ที่ skill ติดตัวความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นเดิม สองร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสอง เอ พี ปรับใหม่เป็น สามร้อย บวก ยี่สิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสอง เอ พี แถมฟื้นฟู เอช พี ตัวเองก็เพิ่มขึ้นนะคะจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก ยี่สิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดหนึ่งแปด เอ ดี ปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า เอ พี หากเชื่อมกับเพื่อนร่วมทีมนะคะจากฟื้นฟู เอช พี จากเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก สามสิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสองเจ็ด เอ พี นะคะปรับใหม่เป็น สองร้อยยี่สิบห้า บวก สามสิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสองสองห้า เอ พี ในส่วนของ skill ที่ หนึ่ง นะคะ ความเสียหายเวทแรงขึ้นจาก ยี่สิบ บวก ยี่สิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสองห้า เอ พี ปรับใหม่เป็น สามสิบ บวก สามสิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสอง เอ พี skill สาม ก็แรงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ความเสียหายเวทจาก แปดร้อย บวก ห้าร้อยห้าสิบ ต่อเลเวลบวก หนึ่งจุดห้า เอ พี ปรับใหม่เป็น หนึ่งพัน บวก ห้าร้อย ต่อเลเวลบวก หนึ่งจุดห้า เอ พี ก็เรียกได้ว่าคนน่าจะหันมาเล่นพี่หมิงกันเยอะขึ้น เพราะว่าแรงขึ้น หรืออาจจะกากเท่าเดิมก็ต้องรอดูกันค่ะ ในส่วนพี่ม้าของเรานะคะ จะโดน buff ที่ skill สาม นะคะ ความเร็วเคลื่อนที่นะคะ จาก ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นาน สอง วินาที ปรับใหม่เป็น เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นาน สอง วินาที ก็ buff มานิดนึงก็ถือว่าเร็วอยู่ ในส่วนของแบทแมนโดน nerf นะคะ ระยะที่ศัตรูมองไม่เห็นนะคะ จาก เจ็ด เมตร ปรับใหม่เป็น เจ็ดจุดห้า ก็พูดง่ายๆว่าเวลาที่เรานะคะจะไปล้วงศัตรูนะศัตรูมันจะเห็นเราได้เร็วขึ้นทำให้พี่เคนของเราอาจจะเล่นยากอยู่นิดนึง ในส่วนของสลิมนะคะโดน nerf นิดเดียวนิดเดียวคือนิดเดียวจริงๆนะคะ ส่วน skill หนึ่งเวลา stun ของของนะคะจาก ศูนย์จุดห้า ถึง สอง วินาทีปรับใหม่เป็น ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า วินาทีก็เวลา stun นิดนึงจริงๆ ในส่วนของอ้อยนะคะ ก็จะโดนลด damage ของ skill ที่ หนึ่ง นะคะ จากความเสียหาย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หกร้อยยี่สิบห้า บวก หนึ่งจุดสี่ โบนัส เอ ดี ปรับใหม่เป็น สามร้อย ถึง หกร้อย บวก หนึ่งจุดสอง โบนัส เอ ดี ก็เรียกได้ว่า skill damage หลักลดลงแล้วก็โบนัส เอ ดี ที่บวกเข้ามานะก็ลดลงเช่นเดียวกัน ในส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ยู เอ ของเรานะคะ ก็โดน nerf damage เช่นเดียวกันค่ะ skill หนึ่ง แล้วก็ skill สอง นะคะ damage เหมือนกันก็จาก สามร้อยยี่สิบห้า ถึง หกร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์จุดสี่ห้า เอ พี ปรับใหม่เป็น สามร้อย ถึง หกร้อย บวก ศูนย์จุดสี่ห้า เอ พี ทั้ง skill หนึ่ง และ skill สอง นะคะ damage ลดลงเหมือนกันก็พูดง่ายๆว่าถ้าเราจะเล่น ยู เอ จริงๆ เราต้องปาให้แม่นขึ้น เพราะว่าถ้าสมมุติไม่โดนแบบจุดตัดดีๆ อาจจะไม่ตายได้เพราะว่าเบาลงมาก แล้วทุกคนล่ะชอบการปรับแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจ้า